สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda นะฮะ Scoopy ตัวรองท็อปนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กที่ว่าสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับเพราะว่าตัวล้อแม็กนี่ ปี สองพันยี่สิบสาม Honda ทำมา สอง รุ่นนะก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วย Smart Key นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับวันนี้เข้ามาก็จะเป็นตัวสีดำนะครับวันนี้มาอัปเดตราคาให้นะครับว่า เดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็ ยาวจนถึงเดือนสิงหานะครับ Scoopy ตัวรองท็อปตอนนี้ราคา เงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สีนี้สวยมากนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับตัวรองท็อปนี่จะขายดีกว่าตัวท็อปนะฮะอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย จุงกะสวัสดีเมลบางโอนกรุบกรุบเคนียเด้อบาทเด้อ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมา รีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Honda Scoopy นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวรองท็อปนะ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นตัวสีดำเทานะครับเนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ก็คือสีดำนี่เงาหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีสีเทาตรงนี้ นะอันนี้คือสีเทานะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะแล้วก็ขายดีมากนะครับ มีทั้งหมดอยู่สามสีนะครับก็จะมีสีดำเทาแดงเทาแล้วก็สีขาวนะครับก็คือมีสีดำสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็มีแค่นิดเดียวตรงนี้นะครับนี่ ตัวเพทิกนะฮะแล้วก็โลโก้ก็จะเป็น Scoopy นะครับเป็นโลโก้แบบชุบโครเมียมนะฮะนี่ฮะสวยนะครับ สีนี้ขายดีมากนะครับสำหรับสีดำนะครับวันนี้เข้ามาก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่ สนใจนะครับหรือว่ากำลังจะออกรถ automatic เครื่องหนึ่งร้อยสิบซีซีสักคันนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็มีตัวหนึ่งร้อยสิบตัวล้อแม็ก ตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสาม มาแนะนำนะฮะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ห้าหมื่น สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ All New Scoopy นะฮะสีดำตัวนี้นะฮะ สวยนะครับสีนี้สวยมากนะครับนี่ฮะสีดำแล้วก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหน้านะครับ ล้อหน้านี่เป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ขอบล้อนี่สิบสองนิ้วนะครับก็คือขอบล้อหน้าหลังนี่ขอบสิบสองนิ้วนะครับ ยางก็ใช้ของดันลบอย่างดีนะครับผมนะขนาดยางหน้านี่ หนึ่งร้อยนะครับทับเก้าสิบขอบสิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวดิสเบรกหน้านะครับตัวนี้จะเป็นเบรกแบบ combine brake นะครับเวลากำเบรกข้างหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ นี่ฮะ ลายยางของเขานะยางใหญ่มากครับล้อแม็กเขาก็ทำมาสวยนะครับ นี่ฮะการทำงานของเบรกหลังนะครับก็คือเวลาเราขับไปแล้วกำเบรกหลังนะครับเนี่ย เบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับ ก็คือทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะครับกำเบรกหลังข้างเดียวนี่เบรกหน้านะฮะก็จะติดด้วยนะครับแต่ว่าติดแบบหนืดๆนะครับ ทำให้ระยะฟรีเบรกมันสั้นลงนะครับเวลาเราเบรกฉุกเฉินนะครับก็ข้อดีของ combine brake นะครับ นี่ฮะสวยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับแล้วก็จะมีสีเทาตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบไมค์ก็จะเป็น ข้างบนนี้เป็นอนาล็อกนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็จะมีเกจ์น้ำมันนะฮะระยะทางนะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีนาฬิกาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ Idling Stop นะฮะเวลาใช้งานก็กดลงนะครับ ก็คือเวลาเราขับรถไปนะครับแล้วก็จอดนิ่งนะประมาณ สามวินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับเวลาออกตัวเราก็บิดคันเร่ง แล้วก็เครื่องก็ติดแล้วก็สามารถขับไปได้เลยนะครับตัวนี้ระบบสตาร์ทก็จะเป็นแบบกุญแจนะครับนี่ จะไม่ใช่ smart key นะฮะถ้าเป็นตัวท็อปนี่จะเป็น ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับก็มีให้สองดอกนะฮะก็เวลาใช้งานก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ กำเบรกแล้วก็กดสวิตช์สตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับผมนะส่วนเปิดเบาะก็ตรงนี้นะครับถอยมาล็อกหนึ่งแล้วก็กดเปิดเบาะตรงนี้นะครับเบาะก็จะเปิดนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะสวย ตัวนี้สวยมากครับผมว่าสีเขาสวยมากนะครับเป็นสีดำทั้งคันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็ไม่เยอะนะครับมีแค่นี้แล้วก็โลโก้นะครับ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะฮะ ก็จะมีใบพัดอยู่ตรงนี้นะฮะส่วนล้อหลังนี่ก็จะเป็นขอบสิบสองนิ้วนะครับ ยางนี่ใหญ่มากส่วนยางก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ ตัวนี้รถผลิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า รถมาถึงนะครับก็คือเพิ่งผลิตได้สองวันนะครับผมนะวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับจ่าย ห้าหมื่นห้าพัน นี่มีทอนนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะฮะเวลากดสตาร์ทนี่เงียบกริบเลยนะครับแล้วก็เป็นระบบสายพานนะครับแต่ว่าตัวรองท็อปนี่จะมีสตาร์ทขาให้นะครับผมนะแต่ถ้าตัวล้อแม็กนี่จะไม่มีตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิล ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้หัวฉีดกับเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์รับประกัน สาม ปีนะครับ ส่วนระบบหัวฉีดรับประกันให้ ห้า ปีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นดำนะฮะ นี่ฮะ ล้อแม็กเขาสวยนะครับ ยางก็ใหญ่มากนะครับ ขอบ สิบสอง นิ้ว แต่ว่ายางเขาใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ ความ หนาของยางนี่ใหญ่มากนะครับ สวยเลยนะครับผมนะ แล้วก็จะมีที่ ชาร์จนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆอยากชาร์จโทรศัพท์ก็ ซื้อสายมาเสียบใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนของนะครับผมนะ สำหรับซื้อของซื้ออะไรมาก็สามารถแขวนตรงนี้ได้นะครับ ส่วน U-Box นะครับ U-Box ก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะ ตัวนี้ก็ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดนะครับ เติม หนึ่งจุดเจ็ด นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ในส่วนของราคาก็นี่ฮะ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะ คือราคาที่ติดมากับรถนะ แต่ว่าของเราในขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็จะมีค่าทะเบียนพรบเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับผมนะ เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละ dealer นี่ขายไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะครับ บางร้านก็อาจจะขายแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงคลิปให้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัว Scoopy นะฮะตัวล้อแม็ก ตัวรอง Top ปี สองพันยี่สิบสาม สีดำเทามาแนะนำนะครับ ราคาก็ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทพร้อมจดทะเบียนนะครับผมนะ ตัวนี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับ ถ้าใครอยากทำก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของประกันรถหายนี่ถ้าเป็นเงินสดเรา ไม่ได้บังคับนะครับผมนะ แต่ถ้าเป็นเงินผ่อนนี่ของเราจะทำให้นะครับ ก็ถ้าเป็นเงินผ่อนก็ฟรีดาวน์นะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่สามารถออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ฟรีดาวน์ก็ออกได้เหมือนกันนะครับผมนะ สามารถส่งยาวสุดถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ และนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ จะส่งกี่งวดก็ได้นะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด ก็ได้นะครับ แล้วก็เงินดาวน์ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ จะเอาฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดาวน์ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินผ่อนก็เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ